ทุกคนครับนี่คือตัวบ่างครับตัวบ่างเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่หายาก ในปัจจุบันเหมือนกันนะครับ ก็คุณครูจิตรกรก็กำลังวาดอยู่ครับ ตาแววเลยครับ ลักษณะของตัวบ่างเนี่ยมันก็คล้ายๆกระรอกบินแต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่ครับ มันสามารถร่อนได้จากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังต้นหนึ่ง ครูจิตรกรก็กำลัง ลงในส่วนของเงาที่อยู่ ใต้ตัวของมันเพื่อที่จะให้มันมีความเด่นมากขึ้นครับ มันกำลังเกาะอยู่บนต้น จำดา บ่างเนี่ยปัจจุบันเป็นสัตว์ที่หายากแล้วนะครับเพราะว่า มันก็โดนล่าไป ในป่าก็ไม่ค่อยมีแล้ว ตัวนี้ก็ตาแวว ค่อนข้างที่จะน่ารักครับ ด้านบนครูจิตรกรก็ใส่แสงที่ลงมาจากด้านบน ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น นี่ครับเรียบร้อยครับ สวยงามไหมครับทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ